สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ Stallion Centaur Siam หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผม จัดทรงสวยๆนะครับ พร้อมตัดท้ายมาเรียบร้อยนะครับ ขี่สบายไม่เมื่อยนะครับ แฮนด์บาร์นะครับ พร้อมของแต่งเต็มๆนะครับ มีตัดท้ายมานะครับ พร้อมไฟเลี้ยวแต่งนะครับ ที่ยึดทะเบียนด้านหลังนะครับ โช้คแต่งนะครับ วาย เอส นะครับ ดอกยางใหม่ๆนะครับผม ดอกยางเหลือเยอะมาก พร้อมใช้เลย ท่อเดิมนะครับผม ชุดสีเขียวเดิมนะครับ มีรอยขีดข่วนบ้างนะครับ ตามการใช้งานทั่วไปนะครับ โดยรวมสวยเลย มาพร้อมแฮนด์แต่งนะครับ แฮนด์บาร์ พร้อมกระจกใต้แฮนด์นะครับ มือเบรก มือคลัตช์แต่งนะครับผม มาอยู่ สองหมื่น กิโลเมตรนะครับ เครื่องยนต์นะครับ เดิมๆ พร้อมใช้งานนะครับ มาพร้อมไฟหน้าแต่งนะครับ ไฟเลี้ยวหน้า แล้วก็บังโคลนหน้าแต่งนะครับผมเครื่องยนต์ดีนะครับ เดินเบานิ่งๆเลยนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ระบบไฟติดครบทุกจุดนะครับผม ทางร้านตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับคันนี้ พร้อมใช้งานเลย คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ อยู่ที่ สองหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ